ส่งพารถหน่อย
มาทำอะไรครับเนี่ย
ใช่จ้ะ
ทำไมมาต้องตรงนี้ล่ะคะ
ก็รถมันมาตรงนี้ ไม่มีเลยว่ะในตัว ไม่ได้ในตัวไม่มีอ่ะ
ไปไหน ไปจบมาแต่แก
เฮ้ยไอ้ก๊อตทำไมเก้าหนึ่งหนึ่งมันถึงลงเก้าอี้วะ
เนี่ยพี่กำลังสืบอยู่ฮัลโหลครับพี่
กี่โมงอะร้านอะ
สืบหรือเสือก
เอ่ออีกอีกอีกสิบนาทีพี่อีกสิบนาทีกดได้ เอสแดง
สิบนาที
ใช่สิบนาทีเอสแดงโอเคพี่
กูขายเงินแดง
อยากไปเสือกเลยอะ
เก้าห้าเมื่อกี้
หนึ่งกดรับเดลี่ก่อน
บ้านดูไว้ป่ะพี่ เอารถประมูลทำไมอ่ะ เก้าอี้ประมูลไม่ได้หรอหรือว่ามีสิทธิ์จำกัด
พี่ต้องส่งแคปเท่าไหร่นะ ไอ้ที่จะมาไงเนี่ย
ใช่เหรอวะ
พี่ต้องส่งพี่ต้องส่งแคปเท่าไหร่นะ
แคปสี่ละยี่สิบพี่
โอเค
จะขึ้นไทเดนเหรอวะ ไม่น่านะฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลพี่
ก๊อตไวเบเลยราคาเท่าไหร่
ไวเบตอนนี้แสนแสนเจ็ดป่ะพี่ ผมได้ประมาณแสนเจ็ดอะพี่แต่ถามเดอร์ชัวร์กว่านะเดอร์รู้ราคาของ <coughs> แล้วพี่ต้องไปนี่อีกปะเนี่ยหัวหินอีกปะเนี่ย
ไม่ไปแล้วคืนนี้ไปคุยธุระนี่ไง
<laughs> ขับเหนื่อยจัดอะ
ไอ้ธุระธุระเราอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืมสี่ทุ่ม
แต่พี่ขับรถโหดอยู่นะไปกลับไปกลับอยู่นะ
เออ สองสามวันในเชี่ยบ้าออกบ่ายสามถึงทุ่มหนึ่งกลับเที่ยงคืนถึงตีสาม
แม่ประชุมกันอยู่ ประมูลสิบแปดคัน
พี่ว่าแม่ง คันหนึ่งอะมีสิทธิ์อยู่นะ
อืมเพราะว่าคันหนึ่งมีมีลุ้นอยู่ถ้าเอาคันเดียวอ่ะ
แต่รถสี่มันก็แพงอยู่แล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วปะ
ใช่รถรถสี่อาจจะแพง
ทำไมมันเยอะจังวะสิบแปดคัน what the fuck
นั่นน่ะดิ
ที่ลูกกี้มันหายไปไหนวะ มันรู้ว่าไม่คุ้มเสี่ยงกับเราเปล่า
ผมพี่จำไม่นั่นได้ไปหัวชมพูเอ็กซ์คลูซีฟเทาล้อส้มอ่ะมันมันไปเปลี่ยนสีรถ
อ่า อ่า อ่า
ไอ้นี่ไปพี่ถอดชุดแก๊งเปลี่ยนสีรถเลยผมเจอมันผมจำได้เดี๋ยวที่แลนด์น่าไปฟาร์มงานข่าวกัน
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
จี ที โอ รถที่คุณเคย
ดี เค ป่ะ จี ที โอ
ร้านไหนนะ
เอสแดงนี่แหละพี่
แล้ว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 ตี้เราไม่เกินเหรอ
ที่เราก็ห้าคนเราไงพี่ผมไม่ล้าไปเต้แล้วก็พี่บัง
อ๋อ
รถมันเยอะไงพี่ผมว่าทุกแก๊งแม่ง <coughs> มันมีสิทธิ์หมดอะมันก็เลยไปฟาร์มประมูลเปล่า
อืม
โหลครับพี่
กี่กี่งั้นกี่โมงอะน้อง
อ่าเอสแดงอีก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 เจ็ดนาทีนะพี่
โอเค
โอเคครับ
ชื่อว่ามีปัญหารวย
อุ้ยเอา
แล้วแล้วคือมันตีกันเรื่องอะไรใครฝ่ายยื่นใคร
น่าจะเป็นปัญหาจากวันนั้นผมจำได้อยู่ก่อนสงกรานต์มั้งพี่ที่คุยกันไว้ว่าจะจะเล่นหลังสงกรานต์น่าจะเป็นเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูไว้เป็นคนยื่นนานวัน
ตำรวจ
ครับผม
ต่อทายเฉยครับ เดี๋ยวผมเก็บปืนก่อน เดี๋ยวตำรวจตรงนี้นะ
เบามือให้หน่อยได้ไหมครับผู้หญิงครับอันนี้
อ่ะเดี๋ยวผมโชว์เลยอย่างงี้มาไอ้ก๊อตพี่เองหลบไป อย่าผมไม่เตือนนะ
โด
โอ้โหรถก็ไม่ได้ซ่อม
มึงแค่นี้พอแล้วพี่เขาอาร์ดับสองเหมือนกัน
อาร์มสองคือรถอะไรอ่ะ
ก็รถ tier เดียวกับเราไง
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยจำทางไม่ได้วะ เฮ้ยอะไรชนอะไรอ่ะ เฮ้ยชนอะไรอ่ะ
<laughs> ครึ่งหลอด หลุด
ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า วันนี้เราจะไปไหนนะเอ็ดแดงเหรอ
เอ็ดแดงเฮ้ยเอ็ดแดง เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตำรวจงงแดกดิ ไม่เมื่อกี้แต่หน้าจอพี่ไม่เห็นมีอะไรนะมันชนได้ไงวะ
มันไอ้นี่พี่ฟุตบาทฟุตบาทแล้วรถมันเตี้ยเป็นบ่อย
อ๋อ
นานๆจะเจอทีเหตุการณ์แบบเมื่อกี้
โหถ้าคันนี้เป็น โอ ซี นะขับมันเลย
พี่ จี ที วี โอ ซี คือโนหนึ่งแล้วผมบอกให้
เฮ้ยพี่ว่าแท็ก
แท็กเราขับแล้วไงพี่ขับจนเบื่อแล้วไงใช่ไหมล่ะ
อ๋อ เออ รถมันจะพังเหรอ ไม่มีคนมาเล่นด้วยปะหรือว่าไม่มี
มีพี่มีสองตีร้านเนี้ยมีเอ่อ เอ็น ที อาร์ กับจรัน
เล่นปืนกี่กระบอก
เล่นอาวุธล้วนพี่
วุดล้วนโอเค ใส่เกาะรออะไรอย่างงี้ ไอ้รับ ยังไม่ให้ตังค์กูเลยนะ
ก็แย่แล้วพี่ให้ไปแล้วสองล้าน
อ๋อโอเค ไอ้เชี่ยเต้มึงอะไอ้สัตว์
ก็แย่แล้วเราเพิ่งคุยกันไป
อ๋อโอเค ทวนความจำทวนความจำ
<laughs>
เฮียอยากได้บ้านแล้วว่ะสัตว์เอ้ย
มันน่าจะ reset บ้านป่ะพี่ น่าจะรีใหม่หมด reposition ด้วย บ้านเบลเลอร์เลย
นี่เราก็เลือกเลือกได้ดิหยิบจับหยิบจองได้ดิ
รออะไรอ่ะ
ทับลายใครก็ขออภัยนะเว้ยไม่มีหลบอยู่แล้วไอ้เหี้ย
บ้านโคตรสวยอะบ้านโคตรสวยอะบ้านโคตรสวยอะ
บอกให้ เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน position ใหม่ปะ
เปลี่ยนพี่เปลี่ยนแต่เขายังไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
เราจะดูได้วันไหนอะ
เราชิงวันที่หนึ่งอะพี่ก็น่าจะดูดูได้ใกล้ๆปะใกล้ๆวัน
คือมันมันเล่นยังไงอะพี่อุ้มเหรอ
เอ่
หมายถึง
อุ้ม
อเก็บ airdrop เอาแต้ม
เก็บกล่องเก็บไอ้เก็บแต้ม
เก็บกล่องเอาแต้ม
อ๋อเก็บโอเค ไม่ไม่ไม่ใช่เหมือนมันติใช่ไหม
มันติดเป็นไง
มันติมันหน้าชนแล้วก็แบบหน้าชนแล้วก็ปล้นแท็กอะไรทุกอย่างอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
ฮะหน้าชนปล้นแท็กที่อะไรวะ
เพราะถ้าชนแบบนั้นแก๊งเรากากจัดเลยนะ
มันมัน อาจจะเปลี่ยนเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ก็เหมือนหน้าชนอะพี่เหมือนเหมือนซ้อมเหมือนซ้อมอะแล้วก็แบบปล้นเอาของให้สภา
เหมือนไอ้นี่ไงพี่พี่จำบ้านเฟดได้ไหมพี่บังไอ้ยพี่ดำเออ
เอออันนั้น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 มัน ranking หรือเปล่า อันนั้นมันจะน่าจะ ranking ไอ้ที่ชนแล้วปล้นแท็กอะ
เขาถ้าแบบนั้นเราต้องซ้อมหนักหน่อยนะ
ไว้งอมมากดูไว้งอมมาก
เออแล้วไอ้เก้าหนึ่งมันลงจากเก้าอี้ทำไมวะ
น่าจะเอารถประมูลลงเพื่อน
อ๋อเออใช่เก้าอี้มันกับไทเดนมันมีแค่ได้คันเดียวมั้งพี่ถ้าจะมามูลอะ
เอาไอ้เก้าอี้ว่างก็เสร็จเราดิเราก็ขึ้นได้ดิ มีธง
ขึ้นได้พี่
เอ้ยเรื่องเรื่อง
เฟสเฟ
ถ้าจะขึ้นได้ขึ้นได้
เรื่องรถเอาไหมรถรถอะรถประมูลเอาไหมเราอะ
เฟสร้อย คันเดียว
รถสี่ป่ะรถสี่ไหม
ถ้าถึง เออถ้าถึงก็เอาถ้าไม่ถึงก็อย่าไปฝืนแค่นั้นเชื่อกู
แต่กูว่าถ้าถ้าคันหนึ่งแล้วมันแพงเกินก็ไม่ไม่ไม่น่าเอานะ
เออขนาดเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนคาเมลอนไม่ใช่อะไรหรอก
เอาเอาไปดันของดีกว่า
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนคาเมลอน <laughs> คนที่ใช้นี่ใช้เหี้ยอะไรหมดเลย ทำไมรถไม่เป็นอันดับสี่วะเหี้ยเอ้ย
มึงก็เอาดิให้ประเทศเปลี่ยนให้กูดิ
เหี้ยแม่งขับมันสุดแล้ว
สุดดำริมเลอ่ะดีนะที่มีบ้านกักศพยังไงก็หายร้อยเพราะตำรวจบุกยังไงก็
เปลี่ยนเสียงท่อได้ไหมวะ
ต้องรอแผดมั้งเปลี่ยนถึงท่อ
ไม่เข้าเออ
เปลี่ยนถึงท่อมัน feel จะขับจะมันขึ้นเยอะเลย ถ้าเปลี่ยนถึงท่อเดี๋ยวบอกเวงขอแท็กคืนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ กูไปเจอสาวมาว่ะ
แล้วไงมึงไปสาวเขาปะ
ไปคุยนิดหน่อยวะเด็กออกคุยกันด้วย
แล้ว พี่ยังไม่เห็นมีใครกล้ามาเจอกับเราเลยร้านนี้
เดี๋ยวก็มากูว่า
ยังพี่ยังเดี๋ยวก็มา เวลายังไม่ได้ไง
ไอเชี่ยหลามึงมี skin มีดด้วยเหรอไอสัตว์
เอามีผมก็เติม daily ไงพี่
ไอ้เชี่ยนี่ อยากได้ปากแดงปะ
ไอเอาจริงๆอยาก
ฝีมืออย่างมึงฝีมืออย่างมึงน่ามีปากแดงนะกูว่า
โอ้โหมันก็สนับสนุนบายพี่ถูกปะล่ะ
ไม่มีไอสัตว์ไม่มี
แล้วมึงยิ้มทำเฮียอะไรไอ้ลาฟมึงยิ้มทำไม ไอ้เฮีย
มึงไปขึ้นปากเขียวมาดิ
นี่ไงปากแดงผมผมตีให้เฮียด็อกแดกน่ะออกแก๊งมาแล้ว
เราขอขึ้นไม้กันพี่เราไว้ปากแดง
ไม่ เออ เออถ้าสมมติมึงจะปากแดงเอาไม้ดีกว่าปะ
ใช่ใช่ถ้าถ้าถามก็เอาไม้ดีกว่าพี่ปากแดงแม่ง
ถ้ามีถ้ามีมีดแล้วเอาไม้ดีกว่า
ใช่ใช่
อันนี้พูดลอยๆนะก็แบบพร้อมขึ้นปากเขียวแต่ไม่มีไวเบไม่มีตังค์
ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน แต่เฮียมีดเนี่ยไอเฮียมีดเนี่ยช่วยกันเบิร์ดเนี่ยแรงกว่าอีกปากแดงอีกนะ
แล้วไงเขาไม่เรียกว่าพร้อมไอ้ควาย
ไม่พูดลอยๆมันก็ขาดแค่ไวเบห้าเมตรเองแต่ว่าไม่มีตังค์อะไม่อยากใช้ตังค์
ก็อย่างนั้นคือเขาเรียกว่าไม่พร้อมไงไอ้สัตว์
ถ้าพูดเผื่อมีคนให้พูดลอย
ก็ปล่อยมันลอยๆไปไหนก็เรื่องของแม่ง
อ๋อถือว่าไอ้ร้านมันเก่งเก่ง skill เดี๋ยวตัวเริ่มร้อนแล้วครับ ตัวเริ่มร้อนแล้วฮะอาการเริ่มมาฮะอาการเริ่มมาเพิ่มครับตอนนี้ตัวเริ่มร้อนตัวเริ่มอุ่นๆขึ้น สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ <coughs> ไหวครับไหวไหวไหวคนดู คือผมมานั่งคือตอนนี้ผมมาล็อกล็อกตัวเองไว้ในห้องทำงานอยู่แล้วผมนอนก็น่าจะนอนห้องทำงานนั่นแหละก็ไม่น่าจะไปไหนก็คือนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ยแหละครับ ถ้าไม่ไหวก็คงนอนโซฟาข้างหลังเนี่ยครับไม่ได้ไปไหนคนดูอยู่นี่แหละไหวอยู่ เฮ้ยมันกดไม่ได้ที่วะ กดยี่สิบสามได้ยี่สิบแปด สรุปเป็นโคไหมน่าจะไม่รอดครับน่าจะไม่รอดอันนี้คือคืออาการมันมาทุกอย่างเลยครับมันมามันมาหมดแล้วครับมันปวดตัวเจ็บคอมีไข้มันมาครบแล้วฮะตอนนี้ แต่ยังไหวอยู่ครับ ผมขอให้มันไม่หนักอ่ะขอให้มันเป็นไม่หนักอ่ะขอให้ผมยังน้อยลุกผมลุกมาทำงานไหวนิดนึงก็ยังโอเคอ่ะแบบ เพราะช่วงนี้มันมีงานแก๊งไงมันอาจจะไม่ได้ใช้สมองเยอะไม่อยากใช้ร่างกายเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เออมายืนให้ครบมาเล่นให้มันได้หน่อยอะไรเงี้ย <coughs> กลัวมันจะกลัวมันจะยมมาเด กลัวมันจะงอมมาเดกลัวมันจะแบบต้องนอนเฉยๆเดผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นไง มันจะหายเป็นวันนี้พรุ่งนี้หายเลยเหรอคุณดู ไม่มีหรอกน่าจะสองสามวันต้องมีแหละ
มันต้องรอหาย
มันต้องรอหมดพี่
ถึง ขึ้นให้คนรู้ว่าร้านนี้ใกล้ได้งัดนะนะ
ให้รู้ไง
อยากรู้ว่าหลังจากหายป่วยต้องความสะอาดห้องหรือเปล่า ก็เปิดหน้าตรงหน้าต่างก็ได้ครับ เปิดหน้าตรงหน้าต่างแล้วก็กวาดถูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเชื้อมันก็คงอยู่แค่ในตัวเราเนี่ยแหละผมว่ามันคงไม่ได้กระจายไปทั่วห้องอะไรขนาดนั้นหรอก ตอนนี้ผมยังไหวอยู่คนดูแต่ว่าบอกล่วงหน้าไว้ก่อนว่าเออผมวันนี้ไม่ค่อยแบบร่างกายไม่ค่อยเต็มร้อยนะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไอ้บางบอกยังว่าสิ้นเดือนพี่กับมันอาจจะต้องไปจีน บอกยังไอ้ก๊อตไอ้บางบอกยัง
อย่าง
แต่ไปน่าจะสองสามวัน
<coughs> ยังพี่ยังยัง
กลับทันต้นเดือนอะ
ได้พี่
ไอ้เหี้ยลุ้นอยู่ว่ามันโควิดหรือเปล่าไม่รู้เลยสัตว์
พี่บางบอกไม่เป็นนี่
ตอนแรกก็ไม่เป็นแต่ตอนเมื่อเช้าลงไปเมียเมียไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมียไอ้เหี้ยเตี้ยบอกน่าจะน่าจะติด
อุ้ย
กูต้องลุ้นอีกวันหนึ่ง
อืม
ตับ
โอ้ยสัตว์เอ้ยเฮ้ยแต่มันถ่ายทันอยู่แล้วไอ้เหี้ยวันนี้เพิ่งยี่สิบสามเอง
ตอนนี้มันเป็นแป๊บเดียวเองหายแล้ว
เอ้ยเกือบ
พาไปดำพาพี่ไปกินหมาล่าดิ
มาล่าเหี้ยอะไร
มาล่า
มีมีทริปไหมพี่มีทริปไหมหรือว่าไปพักผ่อนจริง
หนาววะจีนจะได้เจอเสื้อผ้าตูด
ทำธุรกิจไปธุรกิจ
จีนไม่หนาวนี่พี่จีนไม่หนาวนี่
ไอ้ดำ
ธุรกิจ
จีนไม่หนาวใช่ปะวะ
นะ ไม่หนาวแต่ประเทศมันก็ ที่ที่เราไปกูก็ไม่รู้ว่ะไอตอนที่กูไปแข่งอ่ะ คือแม่งดูดบุหรี่ในห้างอ่ะร้านอาหารที่คือเข้าไปแบบแสบจมูกอ่ะ
เออใช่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 
เหม็นอ่ะ
ร้านอาหารนี่คือแบบเดินยืนยืนดูบุหรี่ยืนขี้บุหรี่กันเลยอะ
เออคือดูดบุหรี่กันควันขโมงอ่ะ
ๆมันดูพี่ดำดิแบบขิงจัดอะตอนตอนที่ยุคไปแข่งอะเฮียยุคเขาไปแข่งเรา
เออ
เอ้ย
ยังไม่เดินเลยรับ
ไอ้เต้มึงดูมันดิไอ้ดำไอ้ไอ้ดำ
ฮะครับพี่
อะไรวะ
มันพูดอะไร
ไอเต้มันมีอะไรในใจพี่
มันรับหลังอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เต้มันเคยไปแข่งดิมันเคยไปแข่งดิใช่ปะ
ครับพี่
เคยเป็นตัวแทนประเทศไทยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เคยไปจีนพี่เคยไปแค่ไต้หวันญี่ปุ่นอเมริกา
เคยไปที่ไหน ประเทศชอบชอบประเทศไหนสุด
โอ้ยเหี้ยทำไมทำบนพูดหลายประเทศเย็ดแม่
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น ไม่แต่ถ้าถ้าเลือกไปอยู่ผมเลือกไปอยู่ไต้หวันนะ
ทำไมอ่ะ
ไต้หวันมันประเทศมันแบบสงบอะพี่มันมีทุกอย่างอะนึกภาพออกไหมไม่มีภัยพิบัติด้วยไปญี่ปุ่นไม่รู้ว่าจะแบบบ้านจะถล่มตอนไหน
เนี่ยแต่ไต้หวันแต่ไต้ไต้หวันมันฝนมันตกฝนมันตกทั้งวันเกินในที่ไต้หวันอะ
โอ้ยผมพี่สบายสบาย
มันเป็นเกาะไง
ไปต่างประเทศมาพี่ชอบรัสเซียสุด
เลย ชอบ <laughs> ชอบประเทศเขาเหรอพี่รัสเซีย
เออสะอาดชิบหาย
แต่ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่พี่พวกเที่ยวอะไรพวกนี้มาพี่ชอบดูไบสุดดูไบ
ถามชิบหาย
เออไอ้ดำไปชอบดูไบ
ดูไบ รู้จักอะรู้จักดูไบไหมไอสัตว์
ใช่เหรอพี่ชอบอะไรในดูไบวะผมดูท่องเที่ยวก็เฉย
อ้าว ดูไบอยู่รัชดาไงไม่เคยไปหรอเราอะ
อ้าว ไม่เคยไปเหรอ
ๆฮะ
เออไอ้เหี้ย
อ๋อ
อ๋อคือพี่สองคนเคยไป
อย่าง
กู
เหรอ
แจม
ก็นึกว่า
มึงไป
พูดเล่นพูดเล่นกู
ประเทศดูไบ
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยเย้ดีกูมีแค่สองอันเองว่ะเหลืออันนึงแล้วเอาวันมาหน่อยดิ
เนี่ยพี่
ตอนจะ จังหวะจะแก้ตัวตายเลยอ่ะ
เหี้ย
เรียกอะไรพี่เปล่าเลย
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด
ตีจนแบบว่าตีจนโดนหัวเพื่อนจนได้อ่ะกูโคตรงงกับแม่ง
ไม่พี่แต่ถ้าพี่พูดเรื่องสาวว่าไต้หวันของดีนะจริงๆแม่งแบบ
เฮ้ยใช้ดีแดงเลยเหรอ
ผมมีแต่ดีแดงพี่
ไต้หวันพี่ไต้หวันของจริงมันแบบญี่ปุ่นผสมจีนอ่ะมันจะตีตีขาวๆหน่อย
เออใช่ใช่ไต้หวันมันจะญี่ปุ่นผสมจีนหน่อย
ไอ้เหี้ยดูทรงมันนักสีนะ
ใช่
เฮียเต้นี่มันขี้เหี้ยจริงนะ
แหมพี่บอกรัสเซียประเทศเขาอะไรขาวประเทศรัสเซียอะไรขาว
ชอบประเทศเขาไอสัตว์เขามันสะอาด
อ๋อชอบประเทศเขา
ใช้ดีแดงนะโอเค
มีจรันมีจรัน
จะได้สลับ
เดี๋ยวผมโฟกัสชุบให้นะผมมีแต่มีด
ตอนกูไปแข่งกูเจอฝรั่งไทยกูเจอพวกแม่งถ่ายบุหรี่ด้วยอะคิดว่าไงตอนที่กูดูบุหรี่
โดนมองโบ
เจอบอก ไอ้ประเทศเลยเฮียเฮีย เฮียเฮียรัสเซีย
เฮ้ยขอแบบมีภาพหน่อยนะที่เราอะ มีนักรบนักฆ่าเนี่ย
วินร้อยเลยพี่
แล้วมันเริ่มเมื่อไหร่วะ
ถ้าแพ้ก็ถ้าแพ้ก็เสียหน้าไอ้ลาฟก็เก่งไอ้ก๊อตก็เก่ง
มันเริ่มเมื่อไหร่วะ มันเริ่มเมื่อไหร่วะ
อ้าววงมันหายแล้วนี่
กูฟรี
เขาทันเนี่ยเขาลงทันเปล่าไม่ได้ลงกันทัน
ว่าไง
อ่าอาวุธล้วนพี่อาวุธล้วน
อ่าแล้วเอายังอ่ะ
ให้เขาเล่นกันก่อนป่ะเขาต้องเล่นกันก่อน
ยังเขาเล่นกันก่อน
ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะตีเราต้องชนะร้อยอ่ะกูว่าเป็นแต่คนฝีมือกูฟรี
<laughs>
เฮ้ยคนละหนึ่งหนึ่งวะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยเป็นหมออีกคนหนึ่งป่ะ
เฮ้ยไม้แบบพวกพี่อะสวยสุดแล้วผมว่านะ skin อะ
ไม่อันนี้มันไม่เหมือนอันอื่นแล้วอันนี้ดีสุดแล้ว
มันตีแล้วเปลี่ยนสีปะ
ใช่
ใช่ แต่แต่แต่เหรียญมันก็สิบ เอ็ม อะไว้ก่อน
มันไปเล่นอะไรไกลยังวะ
ธรรมดาพี่ no area ไปเรื่อย เฮ้ยฉลาดจะชนะอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมมาสองสามเว้ยสองห้าเว้ย เอ้ย เอ้ย อืออืมอืม อือ งานเยอะงานเยอะ งานเยอะ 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 ชุบบนล่มไอ้โคตรปั่นเลยสัตว์ อ่ะอยู่อีกอ่ะสองสามเอา ไปสองห้าเอา อืมอืมเฮียไม่ตายอีกที อย่างนี้คือจะมีเวลาร้านหมดปะเนี่ย
ไม่มีพี่ไม่มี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 จำกัดเวลา
เราเข้าเราเข้าไปกัดเลยได้ไหม ระหว่างที่เขากำลัง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้พี่
ว่าแล้ว
อันนี้คือถ้าเราเอาเอาปืนยิงเขาแล้วคือจบแล้วป่าวะ
เราน่าจะจบเองพี่
เห็นปะเดี๋ยวคนหนึ่ง สวย
โอเซพอดีเลย
ไปเหลือสลันก็มาโดนเราตบต่อ
ถูกพี่
แต่เมื่อกี้ที่ผมมาแทนใครวะตีนะแทนไอ้เจ๊กอะแป๊บเดียวเลยนะไม่ถึงห้าวิสิบวินะหายหมดเลยโดนจะรันหมดเลย ผมหันหลังมาอีกทีนึงเพื่อนตายห่าหมดแล้ว
มีแต่พวกงูหรือเปล่าอย่างงี้
ตีโง่ตีโง่ตีโง่ตีตีถ่วยโง่
เอาเลยเปล่า
รอพี่รอรอเดี๋ยวเขาน่าจะแบ่งของผมไปคุยให้
กระโดดเราเริ่มเลยก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
เอาเลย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 
เฮ้ยเลยเหรอ
กูไม่ปากเอง
เฮ้ยรอก่อนพี่เขาชุบอยู่เขาชุบเพื่อนอยู่รอรอเขาชุบเพื่อนอยู่
กูเมเพื่อนเอง
เปิดก็ได้พี่แล้วก็
เดี๋ยวกูเมเพื่อนเองเดี๋ยวกูเมพวกมึงเอง
ไม่ใช่พี่
เห็นภาพการงานนี่แหละไอ้เหี้ยห้าคนเห็นกันชัดๆเลยใครควาย
ไม่ไม่ต้องนับกูกูควายอยู่แล้ว
เดี๋ยวดิเอาจริงเอาการเอางานหน่อยดิไอ้เหี้ยพวกมึงนี่แม่ง
อะไรนะเขาเล่นครับ เล่นตัวเดียวกันนะอย่าเล่นตัวเดียวกัน
ออกให้
เจ็บแล้วรับ
เฮ้ยเขาตายเยอะ คือพี่ดำอยู่นะ
To take it.
พี่พี่พี่นายพี่นายพี่นายชุบคนหนึ่งได้ปะ
ทีบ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 
You
ไปหนึ่งอะ
come. มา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 
เนี่ยเล่นให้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  สวย
พี่วางพี่ทิพย์ให้
ชุบอีกนะ
เปิดปากละ
เกิดเกิด
Just
ทีมนะ เฮ้ยกูชูเพื่อนนะกูชูเพื่อนกูชูเพื่อน มีพี่บางตายนะ รับยื้อไว้รับ
เต้ถีบพี่หน่อย
เฮียบางมึงได้คิวมั้งเปล่าวะไอ้สัตว์
โอ้โหกูฆ่าไปสองแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยใครชุบกู
เออตัวไอ้ มีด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 
ช่วย
เราเรามาเล่นกับคู่กับเข้าคู่พี่เราเรา
เฮียกูเหนื่อยว่ะ
เขาไม่สบายแล้ว
เอาให้เขาหมอด้วยเอาให้หมอด้วย
กูชูพี่ดำไปสามที
เฮ้ยเฮ้ยสองไอ้สัตว์ไม่แล้วคือกูเป็นคนคนที่ทำให้สถานการณ์ได้เปรียบทำไมกูตีตายสองทำไมไอ้เหี้ย
เรียกพูดวงไว้บอกสถานการณ์ได้เปรียบ
จะไปสามศพ
สามเหมือนกันพี่
เขาดิไอ้เหี้ย กูมันสายคลาสสิกเว้ยกูไม่ต้องสุดๆเลยกูแค่เข้าจังหวะ
คนดู ช่วยจำเลขหน่อยครับ
นี่
โอ้โหตึงเลย
นี่
ตึงเลย
ช่วยจำเลขหน่อยนะคนดู เก้าหกสองหนึ่งสามสามเจ็ด เก้าหกสองหนึ่งสามสามเจ็ด ต้องนะ เก้าหกสอง หนึ่งสาม ฮัลโหลครับ ครับว่าไง เออพี่น่าจะป่วยครับว่าไงมีอะไรเอ่ย
กดคีย์ใช่ไหมพี่
อ่าครับพี่เดี๋ยวพี่พี่เห็นแล้วพอดีพี่ทำงานอยู่ครับโอเคครับครับ
เอ้ย
ขึม
โกดคีครับผม
อุ้ยเวอร์
แยกนี้ก็คือคุ้มคุ้มอยู่
เฮ้ยสวย
พี่บังไปบ้านดูไว้ป่ะพี่พี่บัง
แคปทีหนึ่งนะพี่แคปทีหนึ่งนะ
ไปส่งพี่แลนข่าวพี่ไปเอาแคปกับเจ๊ก่อน
จบแคปไป
เอาได้เลย ผมไหวคนดูผมไหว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 ผมมาไหวคือผมอาจจะไม่ได้แบบ entertain คนดูแบบเยอะเหมือนตอนตอนไม่ได้ป่วยอะไรเงี้ยครับแต่คือผมอาจจะอยู่อยู่ได้ผมว่าไม่ได้เป็นอะไรหมายถึงว่าอยู่ไหวอะเออแต่ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะ <coughs> พอพูดเยอะแล้วมันไอ <coughs> โอ้ย
ดอกหนึ่งแม่งมูลค่าเท่าไหร่วะเนี่ยเฮียตีกันขนาดนี้
พอพูดเยอะแล้วมันไอครับ
นี่ขนาดแค่สามตีอะเนี่ย
ประมาณประมาณอุ้ยโทษครับประมาณสี่แสนมั้งพี่
โอ้โหยิงล้อแม่งเลยไอ้สัตว์
<coughs> ประมาณสามสี่แสนดอง